โอเคปะเพราะฉะนั้น จากตรงนี้จะได้ว่า ห้าสิบห้าเนี่ยคู่เนี้ย ห้าสิบห้ามันไม่ได้ทำให้สามกำลังสิบเป็นจำนวนเต็มถูกปะ ก็ใช้ไม่ได้ ถามว่าแล้วอะไรล่ะที่ทำให้สามกำลังสิบกลายเป็นจำนวนเต็มก็พวกยกกำลังห้าสิบ สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ สิบ ศูนย์ นี่คือพจน์ทั้งหมดที่ทำให้ สามกำลังสิบเป็นจำนวนเต็มถูกไหม ไอ้พวกที่ลงท้ายด้วยห้าเนี่ยยกกำลังเข้าไปเหอะมันไม่เป็นจำนวนในตัวหรอกเพราะว่ามันยังติดกำลังเศษส่วนอยู่ถูกไหม เพราะฉะนั้น พจน์ที่ทำให้ ไอไอการกระจายเนี้ยออกมาเป็นจำนวนเต็มเนี่ยมันจะมีทั้งหมดกี่พจน์คำตอบก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกพจน์ โอเคปะคำตอบก็คือมีหกพจน์พจน์ไหนบ้างพจน์ที่เป็นสองกำลังห้า สามกำลังห้าสิบ อ่ะไม่ใช่สองกำลังหนึ่งส่วนห้าทั้งหมดกำลังห้า สามกำลังสิบทั้งหมดกำลังห้าสิบ สองกำลังหนึ่งส่วนห้าทั้งหมดกำลังสิบห้า สามกำลังสิบทั้งหมดกำลังสี่สิบ นึกออกไหมว่าถ้าเอาสามกำลังสิบเนี่ย ทั้งหมดมันกำลังห้าสิบเนี่ยสิบกับห้าสิบ หนึ่งส่วนสิบกับห้าสิบมันจะคูณกันแล้วจะทำให้ได้สามกำลังห้าซึ่งมันเป็นจำนวนเต็ม โอเคป่ะมันเป็นทำนองเดียวกับการที่เราคิดเมื่อกี้นี้ว่าอ๋อตรงนี้เหรอข้างบนมันต้องเป็นอะไรที่หารด้วยห้าลงตัวก็คือคูณขึ้นไปเรื่อยๆด้วยแม่ห้า ถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกันว่ามันจะไม่อะไรที่สิบมันหารลงเพราะฉะนั้นก็ไปเรื่อยๆด้วยแม่สิบเหมือนกัน โอเคป่ะแต่ต้องระวังว่าเราอย่าลืมไอ้พจน์ที่มันเป็นศูนย์เพราะว่าศูนย์เนี่ยอะไรก็ตามเนี่ย ยกกำลังศูนย์เนี่ยมันได้หนึ่งเพราะฉะนั้นมันจะเป็นจำนวนเต็มเช่นกัน โอเคปะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ก็เลยตอบว่ามีหกคู่เพราะฉะนั้นพจน์ที่พจน์จากการกระจายออกมาแล้วเป็นจำนวนเต็มเนี่ยข้อนี้ก็เลยตอบว่าหกพจน์เท่านั้นก็คือช้อยสอง โอเคไหม อือฮึ โอเคนะอย่าลืมว่าการกระจายแบบทฤษฎีบททวินามเนี่ยเราก็มานั่งดูกันว่าเออกำลังรวมแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรมันยังจะต้องเป็น ห้าสิบห้าอยู่ก็คือเท่ากับกำลังรวมข้างนอกไอ้ตรงเนี้ย โอเคนะแค่ตรงนั้นเองส่วนข้างในเนี่ยที่เชื่อว่าเราก็คงจะกระจายกันได้อยู่แล้วถูกไหม เพราะเราก็นะเรียนกันมาในห้องก็คงจะกระจายกันเยอะแยะมากมายอยู่แล้ว นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยตอบว่ามีทั้งหมดหกพจน์ด้วยกัน โอเคนะ อย่าลืมว่าการที่จะดูว่าพจน์ไหนเป็นจำนวนเต็มเนี่ยมันดูยังไง มันดูก็คือว่ามันดูว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นเศษส่วนมันเป็นยกกำลังเศษส่วนอยู่ต้องพยายามทำยกกำลังเศษส่วนให้กลายเป็นยกกำลังจำนวนเต็มเพราะถ้าเอาจำนวนเต็มมายกกำลังจำนวนเต็มเนี่ยยังไงเสียมันจะต้องได้จำนวนเต็มแน่นอนแต่ถ้าเอาจำนวนเต็มแบบนี้ที่มันถอดรากถอดถอดออกมาเป็นค่าไม่ได้อะถอดออกมาจากยกกำลังเศษส่วนออกมาเป็นค่าไม่ได้เนี่ย นะเราเอามาเนี่ยมันจะไม่มีทางเป็นจำนวนเต็มเพราะมันจะติดรูทติดอะไรว่ากันไปถูกไหมติดรากกันไปเพราะฉะนั้นก็จะทำให้มันเป็นจำนวนเต็มเนี่ยเราจะต้องทำกำลังมันให้กลายเป็นกำลังเต็มบวกซะ โอเคไหมคือตรงนี้มันจะไว้ไหวพริบตรงนึงก็คือว่าเราจะดูออกไหมว่าการที่มันจะเป็นจำนวนเต็มเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหน โอเคปะ ก็คือการที่มันจะเป็นจำนวนเต็มก็คือดูแค่ว่ามันยกกำลังอะไรที่ตัดกันแล้วเศษส่วนข้างบนที่เป็นกำลังเนี่ยหายไป โอเคปะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือวัดแค่นิดเดียวเท่านั้นเองแหละถ้าเราแบบรู้ทันว่าแบบเออมันต้องยกกำลังถ้าเป็นหนึ่งกำลังหนึ่งส่วนห้าเนี่ยต้องมายกกำลังที่เป็นเป็นอะไรที่แม่ห้าหารลงตัวแล้วจะได้เป็นกำลัง จะได้เป็นจำนวนเต็มเนี่ย เอออย่างเงี้ยเราก็จะคิดข้อนี้ออกทันทีเพราะฉะนั้นข้อนี้จริงๆทริคมันมีอยู่แค่ตรงนั้นเอง นะแล้วก็อีกอย่างนึงที่ต้องระวังก็คือเรื่องของกำลังศูนย์ ว่าอะไรก็ตามยกกำลังศูนย์มันเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นการยกกำลังศูนย์เนี่ยก็เป็นการทำให้เศษส่วนไอ้ข้างบนเนี้ยหายไปเช่นกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เกิดผลที่เป็นจำนวนเต็มขึ้นเหมือนกัน โอเคปะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบช้อยสองหกพจน์นะคะ อ่ะเรามาดูกันว่าข้อนี้เขาถามว่าอะไร ข้อนี้เขาบอกว่าให้เงื่อนไขมาว่า x y z สอดคล้องกับระบบสมการสามอันที่เขาให้มานะหลังจากนั้นเขาก็บอกว่า แล้วเขาก็ถามว่าแล้ว determinant ของ matrix สอง หนึ่ง ลบสาม ลบสอง สอง ลบสอง แล้วก็ x บวก สอง y สอง x บวก y x บวก x ลบสาม y เนี่ยถามว่า det อันเนี้ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จากไอ้ตรงระบบสมการเนี้ยเนี่ยนะเราก็จะสามารถทำไม เราก็จะสามารถทำการหา x y z ออกมาได้ใช่ไหมความเป็นจริงแล้วอือฮึ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเออเราก็จะทำการหา x y z ออกมาก่อน โอเคปะคือสังเกตว่าไอ้ตรงคำถามเนี่ยเขามีแค่ x กับ y แปลว่าจริงๆเราไม่ต้องการหา z ถูกปะถ้าเราได้ x ได้ y เนี่ยเราจะคิดข้อนี้ได้แล้ว นะเพราะฉะนั้นพี่ก็จะทำการหามาก่อน ที่เรามาเหลือบมองระบบสมการที่เขาให้มานิดนึง ระบบสมการที่เขาให้มาเนี่ยงดงามเหลือเกินทำไมถึงงดงามหรอ ก็บอกบอกอยู่แล้วว่าเราไม่ต้องการ z ถูกปะเราหาแค่ x กับ y ก็สิ้นเรื่องสิ้นราวแล้วใช่ไหมเออ ไอ้เจ้า x กับ y เราสังเกตไหมไอ้เจ้า z เนี่ยถ้าเอาสมการบนสองอันนี้มาบวกกันอะ z มันจะหายไปโดยปริยายเพราะนี่มันบวกบวก สอง z อันนี้ลบ สอง z ถูกปะแสดงว่าสมการมันสวยอยู่แล้วโดยตัวมันเอง ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันถูกปะ เพราะฉะนั้นพี่จะเอาสมการที่หนึ่งเนี่ยมาบวกกับสมการที่สองก่อน สมการที่หนึ่งของพี่คือ x บวก สอง วาย ลบ สอง แซด เท่ากับลบสองถูกไหม สมการที่สองพี่ก็คือ สอง x บวก y บวก สอง แซด เท่ากับห้า เพราะฉะนั้นถ้าพี่เอาสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองบวกกันเนี่ยพี่จะต้องหาความสัมพันธ์ของ x กับ y ได้แน่ๆ โดยที่จะไม่มี z เหลืออยู่เป็นก้างขวางคอถูกไหม เพราะฉะนั้นพี่จะเอาอันที่หนึ่งบวกอันที่สองนะ สิ่งที่พี่ได้ก็คืออันนี้จะได้เป็นอะไร สาม x อันที่สองจะได้เป็นอะไร สาม y ลบ สอง z กับ สอง z เนี่ยบวกกันก็จะหายไป อันนี้ได้ลบสองอันนี้ห้าบวกกันก็จะกลายเป็นสาม โอเคไหม พี่ก็ค้างไว้อย่างนี้ก่อน พี่ก็มาดูสมการที่สาม สมการที่สามของพี่บอกว่า x ลบ สาม y ลบ สอง z เท่ากับสาม โอเคปะอย่างที่เมื่อกี้บอก อันนี้คือสมการที่สาม สมการที่สองพี่คือ สอง x บวก y อะไรต่อ บวก สอง แซด เท่ากับห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตตรงนี้เป็นลบ สอง แซด อันนี้เป็นบวก z ถูกปะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นก้างขวางคออยู่อะ พี่ก็จะจัดการเอามันบวกกันอีกเหมือนกัน โอเค พี่เอาสมการที่สองบวกกับสมการที่สามนะ พี่จะได้อะไร x กับ สอง x บวกกันได้เป็น สาม x ลบ สาม y บวกกับ y ได้เป็นลบ สอง y ลบ สอง z กับบวก สอง z เจอกันก็หมดไป ข้างหลังอันนี้สามบวกห้าได้แปด ถูกปะเพราะฉะนั้นจากสมการ สาม x บวก สาม y เท่ากับสาม พี่ให้เป็นสมการที่สี่แล้วกัน โอเคปะ แล้วไอ้ สาม x ลบ สอง y เนี่ยพี่ให้เป็นสมการที่ห้า สังเกตว่าสมการที่สี่คือ สาม x บวก สาม y เท่ากับสาม อันนี้คือสมการที่สี่เมื่อกี้นี้ถูกไหมพี่เอามาไว้หน้าเดียวกันนะ ถูกไหม โอเค สังเกตตรงนี้มี สาม x เหมือนกัน ถ้าเราต้องการกำจัดเราก็ทำไง จัดการเอาสองสมการนี้มาลบกันซะ ถ้าพี่สมมติว่าพี่เอาสมการที่ห้ามาลบด้วยสมการที่สี่ สังเกตตรงนี้ลบ สอง y เจอกับลบของบวก สาม y ก็จะได้เป็นลบ ห้า y ถูกไหม ข้างขวาเป็นอะไร ข้างขวาเป็นแปดกับสาม เอาสมการที่ห้าลบสมการที่สี่แปลว่าเอาแปดลบสาม ตรงนี้จะได้ห้า สุดท้ายแล้วเราจะได้ออกมาว่า y เนี่ยเท่ากับลบหนึ่ง พอ y เท่ากับลบหนึ่งปุ๊บตรงนี้ เราก็เข้าไปแทนตรงสมการที่สี่ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า x ของเราเท่ากับหนึ่ง ถูก ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ x ของเราเท่ากับสอง ถูกไหม สองคูณสามได้หก ลบกับสามกับคูณหนึ่ง ถูกปะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้เป็นหกลบสามได้สาม เพราะฉะนั้น x ของเราเป็นสอง y ของเราเป็นลบหนึ่ง เสร็จปุ๊บเขาแถมอะไร เขาแถม determinant ก้อนนี้ เพราะฉะนั้นเราก็มาหา determinant กัน ก้อนนี้คืออะไร คือสอง หนึ่ง ลบสาม ถูกปะ ลบสอง สอง ลบสอง ข้างล่างคือ x บวก สอง y สอง x บวก y แล้วก็ x ลบ สาม y